กราบสวัสดีนั้นด้วยนะครับ อยู่ช่อง พี หนึ่งสองห้าศูนย์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม Zone โฟร์ Extreme กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมผมก็จะทำการขุดสว่านหนึ่งหัวนะครับผมจำนวน เจ็ด ชั่วโมงนะครับผมเป็นสว่านใหม่นั่นเองนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ มีของแบบ ของที่เข้ามาใหม่ เยอะมากนะครับ ก็เกลือหน่อยก็จะเป็นพวกบวกสิบ สองสีนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นพวกอ่า ไอตั๋วสีเขียวขุดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ที่เกลือที่สุดแล้วกันนะครับ ต้องเรียกว่าเกลือที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะเพื่อนๆก็ตอนนี้ราคาของมันก็ drop ค่อนค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆถ้า ถ้าตอนเนี้ยนี่เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าของราคาเป็นไงบ้างนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยของมันเริ่ม drop แล้วเห็นปะบางชิ้นก็ สามจุดเก้า เอ็ม แล้วอ่ะถูกมากเลยอ่ะแต่ปีกก็ยังราคายังแข็งอยู่นะ แข็งเรียกว่าแข็งไหมมันตกมาอยู่แล้วแต่มันก็ยังหลักหลัก สิบห้า เอ็ม อยู่นะเพื่อนๆตอนนี้ ราคามันก็ drop ลงมาเรื่อยๆนะตอนนี้นะครับ ก็เซตหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้อ่ะยังไม่ได้คำนวณเหมือนกันว่ามันเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้เซตหนึ่งนะครับ ตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มเอ้ยเราเรามาขุดกันดีกว่า เรามาคงมาขุดกันดีกว่าจะมาสุ่มอะไรไม่มีอะไรมาให้สุ่มหรอกจะมาขุดนะที่อยากได้เนี่ยคงอยากได้สามส่วนนี้มั้ง อืมมันมันเฟี้ยวอยู่แล้วก็ อืมแล้วก็เป็นแบบของ mage นะของ mage ที่เป็นเซตใหม่อ่ะเป็น mage น่าจะเฟี้ยวเลย Legend ผมว่ามันราคามันถูกมามากแล้วอยากได้ mage มากกว่าอ่ะเดี๋ยวเรากดไปเลยเจ็ดชั่วโมง ปึ๊บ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 กดไป น่าจะตั้งร้านไปด้วยมั้งผมมาดูทรงแล้วอืมหาของมาตั้งร้านด้วย อ่ะเดี๋ยวผมตั้งร้านไปด้วยแล้วกันนะคนดู ปึ๊บ ได้ไหมอ้าวไม่ได้ ปึ๊บ มือไม่แม่นเลยว่ะเดี๋ยวหลังๆมาเนี่ย ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับเจ็ดชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันว่าสรุปว่าเราจะได้อะไรมาบ้างนะเพื่อนๆป่ะเดี๋ยวไปดูช่วงท้ายเลยแล้วกันครับ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนก็ ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้อะไรบ้างนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราได้อะไรบ้างนะทั้งหมดเจ็ดชั่วโมงนะครับกับสว่านหนึ่งหัว ตัวใหม่นั่นเอง หวังว่ามันจะได้ของเราชิ้นหนึ่งนะขอเปิด มา ปึ้ง มีอะไรไหม ยังไม่เห็นอะไรเลยนะหน้าที่สองหน้าที่สาม โอ้โห หนึ่งหัว เจ็ดชั่วโมงไม่ได้เลยเลยครับ เค จริงปะเนี่ย โอ้โหอย่าหาขุดเลยดีกว่าโหลูกแก้วสองสองสีมาบานเลยนะฮะ เออไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยไม่มีเลย โอ้โห หนักอยู่เหมือนกันนะ หนึ่งหัว เจ็ดชั่วโมงเลยนะเว้ย ผมเห็นบางคนในหนึ่งหัวยังขึ้นกันอยู่ ผมนี่ดวงซวยมาก โห ได้อันนี้มาสิบเอ็ดใบอ่ะ คนดูคิดภาพดูดิ โอ้โห หนักนะ หนักอยู่ หนักอยู่ ไม่มีด้วยครับ ในกระโปรงในกระเป๋าไม่มีอะไรเลย อืม อันนี้คือเพิ่งตื่นเลยนะ เสียงเพิ่งตื่นเลยคนดู เออ ไม่ได้เลยเลยครับ เออ เศร้าว่ะ เหี้ยอีกแล้วอ่ะ เกลืออีกแล้วอ่ะ <laughs> โอเคอะ ทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มาขุดเจ็ดชั่วโมงเกลือจัดเลย นึกว่าจะได้ของคืนมาสักชิ้นสองชิ้นเออก็ยังดีเนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม